แม่อะยังไงครับ อะไรฮะอันนี้ หวยงวดหน้าเหรอฮะแม่ เอ้ย อะไรแม่ แม่ถูกเหรอดีใจด้วยนะครับเดี๋ยวแบ่งผมด้วยนะ <laughs> ขอเล่น เมื่อกี้คุณแม่ขอเพลงมาให้พี่ร้องอ่ะ
อ่ะฮะเดี๋ยว
ขอให้พี่ร้องอ่ะ
53 100 คูณ 100อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้เพลงเขาเป็นตัวเลขกันแล้วเหรอฮะ
แป๊บหนึ่งครับ โอ้โห
พี่ร้องได้ปะ
เพลงนี้เหรอ
ใช่
เพลงนี้อ่ะ ทำไมชื่อยาวขนาดนี้นะครับผมจะอ่านชื่อเพลงให้ฟังนะครับ สิ้นแสงดาวดูเหว่าเล่าร้องจากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กองพี่จำจากน้องคนงามแวววูดรถไฟพี่แสนอาลัยสมุทรสงครามคงละเมอเพ้อพร่ำคิดถึงคนงามที่อยู่แม่กลองชื่อเพลงนะ
โอ้โหชื่อเก่งเหรือกรแปดแม่
อะไรนะ เขาบอกว่าแม่บอกมึงร้องให้จบไปเลย
<laughs> คุณแม่จะไม่ห้าม นะฮะ
เดี๋ยวสักครู่จัดให้นะครับ
ได้ อ่ะเดี๋ยวผมสักท่อนได้ไหมแล้วพี่
ได้ครับ
ช่วยผมร้องได้ไหม
ให้ผมช่วยคุณร้องอะ
ใช่
เสียงผมสู้คุณไม่ได้หรอก
โอ้โหพี่ ฮะ คี สิ้น แสงดาวดูเอาเราร้องจากตุ้มทมลุ่มน้ำแม่กลองที่จำจากน้องคนงาม แวววูดรถไฟ พี่แสนอะไรสมุทรสงครามคงละเมอเพ้อพร่ำคิดถึงคนงามที่อยู่แม่ กลอง ท่อนต่อไปอยู่ไหนแม่
ไม่มีเขาเขียนมาแค่นั้น
อ๋อ เขียนมาแค่นี้เหรอฮะโอเคครับ
ลองดูตามขอบที่อาจจะมีก็ได้นะ
เฮ้ย
ราชการทหารเรียก เขาเขียนมาแค่นี้
มีแค่นี้เขียนมาแค่นี้อ่ะคุณแม่ คืนครับ <laughs> ขอบคุณครับ
แม่ลายมือสวยมาก
ขอบคุณครับ เฮ้ยพี่
ครับ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ ข้างหลังนี่เพลงอะไรฮะแม่ พี่รักมู่นะต่อให้หนูเป็นหมาพี่ก็รัก
อะไรนะ
<laughs>
เอากระดาษผิดเขียนมาป่ะเนี่ยฮะ
อ๋อคอยน้อง12 เดือน
อ๋อ ดีนะนี่คือแบบ ห่วงว่ากลัวน้องจะจำเนื้อไม่ได้เขียนเนื้อมาให้หมดเลยถามจริงครับเมื่อยมือไหมครับ เขียนมาเกือบจบเพลงทุกเพลงเลยแล้วเนี่ย
ได้ไหมครับ
คอยน้องอีก2 เดือน
สัก นิดสักหน่อยสักนิดสักหน่อยสักนิดหน่อย
อาจารย์ อ่ะ
โอ้ได้ด้วย ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมากลาพี่คอยควันตาไม่กลับมาบ้านเรา กุมภาหน้าหนาวไม่เคยได้ข่าวคนดีน้องไป บางกอกน้องเคยบอกกับพี่ ว่าสิ้นปีนี้คนดีจะกลับเดือนนี้ นะ
ชูมือขึ้นมาแล้ว
ท่อนต่อไปอยู่ไหนแม่ ท่อนต่อไปอยู่ไหนแม่
เอาแค่นี้เอาคนละนิดละหน่อยความจริงอะเราร้องได้จบเพลงอยู่แล้วพี่รู้ดูแววตา
เอาคนละนิดคนละหน่อย
พี่ดูแววตาเราก็รู้เราร้องได้จบเพลงอยู่แล้วแต่ว่าขอมาก็จัดให้นิดให้หน่อยกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ ผมเป็นคนที่ตามใจคนเก่งครับพี่
ใช่ครับผม
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้มองเห็นแล้วลีโอตาลอยมากเลยท่อนต่อไปอะไรวะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเรามาสนุกกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ
ครับผม